เดี๋ยวพามากินกายศาสตร์
โลละสามร้อยครึ่งโลร้อยห้าสิบเอาห้าสิบได้ไหมคะ
<laughs>
โอ้หกสิบก็ได้
อ๋อขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
อันนี้คือกายศาสตร์กล้วยไข่ค่ะทุกคนของดีเมืองเพชรบุรีเพชรบูรณ์
เอ อ ไม่ใช่ <laughs> ผิด
เพชรคือกันเนาะ
เมืองกำแพงเพชร
เออกำแพงเพชร
เมืองกำแพงเพชรสูตรโบราณดาวสูตรโบราณ
อืมสูตรโบราณ
นี่ใบเตยอร่อยสุด
อ๋ออ๋ออ๋อพี่ป้ายยาแล้วใบเตย
ใบเตยอร่อยสุด
ใช่ ดังนะแม่ใบกระเทยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> อ๋อ
เดินร้านน่ะขายใบกระเทยอ่ะ
อันนั้น อ๋อใบกระเทยอ๋อ
<laughs> กายศาสตร์ใบกระเทยเออ
แต่ละอย่างมันเทสมันเทสต่างกันนะ
ใช่
ใช่ได้ได้นี่นางเอก
แต่อันนี้มันแปลกๆอ่ะ
อันนี้ได้รางวัล
มันแปลกใหม่
ได้รางวัล
อืม
มันแปลกใหม่แล้วก็อร่อยด้วย
โอ้ได้รางวัลเหรอ
นั่นแหละรางวัลนั่นแหละมีป้าย
อ๋อ
อ๋อ
นี่อร่อยนางเอก
โอ้ยอิ่มแล้ว
เอาอิ่มแล้วยังไงล่ะจะมาอิ่ม
<laughs> คุณแม่ยื่นให้ชิมจนอิ่มแล้วเนี่ย
ชิมดินี่เขานางเอกเขาเลยเนี่ยนางเอกอย่างนี้เลย
อ๋อนางเอกเหรอคะ
อ
ใช่
กินแล้วเป็นนางเอก
ืม
ใช่
เออกินปุ๊บเหมือนตัวเองเป็น
<laughs>
ใช
นางเอกเลย
่
อันนี้คืออะไรคะนางเอกเนี่ย
ได้แล้ว งาขาว
งาขาว
อืมใช้เวลาทำนานไหม
โอ้โหเวลาทำยังไงนานไม่บอกว่าที่คุณแม่
ชั่วโมงหนึ่ง
กระทะชั่วโมงแล้วแล้ว
อ๋อ
แล้วต้องทำให้กะทิเย็นถึงถึงจะหมานี่ได้ถ้ามาแล้วร้อนแล้วมันจะแหยะนี่มัน
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ออก
อ๋อ
เลือกไม่ถูกว่ากินอะไรดีมันอร่อยทุกอย่าง
นางเอก
ใช่ลองไปชิมนั้นเดี๋ยวจะไม่ได้อย่างนี้ เพราะว่านี่มันเป็นมันเท่าไหร่มันใส่หมดเลยเนี่ย
อืม
อืมเอานางเอกก็ได้ค่ะเอานางเอก
อ่ะนางเอก
นางเอก
กินแล้วรู้สึกสวยเหมือนนางเอกเลย
<laughs>
ผสมไหม
ผสมก็ได้ค่ะ
อ่าพอเอาแบกมาแบกผสม
หนูหนูจะได้กินทุกอย่าง
ใช่
ร้อยหนึ่งได้ไหมคะ
เฮ้ยแต่นี้หอม มันหอมอะไรครับกะทิเหรอครับ
ร้อยหนึ่งค่ะ อ่า หอม อ่ะลมอ่ะนี่ร้อยหนึ่งนะ
โอ้
อ๋อ
แถมด้วยอะไรด้วยว่ากันไปมาจุดมาจุดร้านดีแล้ว
โอ้
อ
ไง
โอ้
ืม
แหมอยากจะไปกินลูกชิ้นใหญ่จังเลยเนี่ย
เอ้ยอยากกินลูกชิ้นใหญ่ๆ
<laughs>
เนี่ย
จุกค่ะบอกเลย
นั่นแน่ถ้าดูประจำ
โอ้ขอบคุณ
แกไม่ได้ทำงาน
อ่า
อืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ของดีเมืองกำแพงเพชรจ้า
อ่า
นี่ อันนี้เราซื้อแบบผสมนะคะทั้งนางเอกแล้วก็กล้วยไข่ในถุงเดียวจ้า
เอ้ยคุณป้าเขาเรียกนางเอกจริงเหรอ
ใช่ค่ะนางเอกค่ะ
นางเอกเนาะกินแล้วก็เป็นนางเอกแล้วเนาะโอ้กินแล้วรู้สึกงามเลย
<laughs> บ้าเออ
เป็นนางโกงอ่ะ
อ๋อคนขายเป็นตัวโกง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
คนซื้อเป็นนางเอก
อย่าลืมนางเอกอร่อยอร่อย
เอ
อร่อยจริงอร่อยจริง
ออร่อยจริงหวานมันอร่อย
<laughs>